สวัสดีครับ สวัสดีชัน channel ครับผม วันนี้เมนูเย็นเราในบ้านก็ทำงาน ยายก็ กำลังกลับด้าน วันนี้เมนูเราก็คือมีอบไก่ครับผม ใช้ครั้งแรกครับหม้อลมร้อนได้มานานแล้วล่ะเพิ่งจะเคยใช้ไมโครเวฟยังใช้ไม่เป็นเลย ดูไก่อบเรา แซ่บๆ ครับก็เพิ่งจะกลับเข้ามาครับอบทิ้งไว้แล้วทีนี้ตั้งเวลาผิดเนาะ ให้ลูกสาวดูมาตั้งใหม่ครับอบใหม่ก็คือไป เอา อึ่ง พอดีสั่งอึ่งกับพี่เขาเข้ามาจากเมืองกาญก็วิ่งเข้ามาเมื่อกี้นี้หน้าอย่ามันย่องเลยนี่ ทำงานทั้งวันครับเมื่อเช้า maintenance ตู้เก็บเครื่องไม้เครื่องมือรองเท้าเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเช้าพรุ่งนี้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องรถด้วย แต่เช้าพรุ่งนี้ก็น่าจะ ทำข้างล่างเก็บเคลียร์ของข้างล่างครับถ้าไม่ร้อนนะวันนี้ไม่มีฝนครับนิ่งเลยลมนิ่งมาก วันนี้ก็ไม่ตกครับร้อน วันนี้ เจอเยอะครับ อะไรนะตู้แอร์พัง ตู้แอร์รั่ว 3-4 จุดเปลี่ยนเจอไป 3,000 โอเค โล่งไป แต่ก็เดี๋ยวมาพรุ่งนี้มาเรียนเดี๋ยวเปิดเทอมอีกแล้ว แต่เริ่มลูก เด็กๆบ้านเรา1 2 3 4 5 6 ตัว จิ้งจกเยอะ เยอะถึงเยอะมาก โน่นก็มีครับ ก็เนี่ยรอกินข้าวครับตอนนี้กำลังหอมเลยเนาะมาอบเอามาลองมาอบข้างนอกดู ตอนแรกว่าจะมาอบนอกหน้าบ้านหน้าชานเนาะก็เลยตั้งตรงนั้นนะ ตั้งไว้ตรงนั้น นั่นมา จิ้งจก มาเด้อครับกินข้าวแลงนำกันครับผม อ่อมขี้เหล็กแกงขี้เหล็กคือเก่าครับในน้ำจิ้มลูกสาวเฮ็ดครับยังบ่ได้เฮ็ด ฟางน้ำพุ่น จกแล้วเรียบร้อยแล้วบ่กินถ้าเล่นแต่เกม ไก่อบครับผมไก่อบหม้อลมร้อนบ่ฮู้ว่าแซ่บบ่แซ่บเนาะลองเบิ่งกันครับผม Thank you อร่อยไหมคะ
ยังไม่ได้กิน
เอ้าก็จับก่อนเขา มีดก็มีนี่ไง
อืม
ฮะเป็นไงบ้าง
เค็ม
ธรรมดากินกับข้าวไม่ได้กินเล่นแดงปะ สุกปะ
โลก
คอมเมนต์ที
เค็ม ร้อน
เออ ฝั่งโน้นไม่รู้เรื่องเลย โอเคจ้า กินข้าวกัน
ตักน้ำจิ้มเอาเถอะ
ครับผมเจอกันอีกที่ครับผมของบ่ายวันตอนนี้4 โมงแล้วครับของวันนี้วันอะไรวันพุธครับ ตั้งแต่เมื่อคืนเนาะ วันนี้เมนูเราก็จะเป็นต้มอึ่งครับ กำลังเตรียม เมื่อกี้เอาไปเด็ดใบมะขามมาไม่ได้ถ่ายดูที่ ปากซอยครับผมมีต้นมะขามต้นหนึ่งเนาะข้าง กระท่อม เด็ดมากำหนึ่งไปเลย ล้างเสร็จแล้วครับตอนนี้กำลังเตรียมเตาแช่อึ่งครับอึ่งฟิตไว้ ละลายน้ำแข็งก่อนเดี๋ยวไปลวกแล้วก็เดี๋ยวมาต้มครับต้มนานๆหน่อยครับให้เปื่อยเนาะ ให้มันนิ่มครับเพราะว่าต้มแป๊บเดียวมันก็สุกแต่ มันจะไม่นิ่มครับเนื้อหนัง โอ้ยวันนี้ร้อนมากร้อนสุดๆเลยครับผม เมนูต้มอึ่ง ร้อนครับลมไม่มีเลยวันนี้ ทั้งวันเลยร้อนร้อน หลังจากเมื่อวานไป โรงเรียนได้ไม้มาแล้วก็ไปทำแอร์รถไปโรงเรียน2 รอบไปรอบอาทิตย์ก่อนนู้น เติมน้ำยา ไปรอบนี้เปลี่ยนตู้แอร์รั่ว ไปโรงเรียน2 รอบ ซ่อมแอร์ทั้ง2 รอบซ่อมแล้วก็มันก็โอเคครับผมก็เย็นดีเนาะเปลี่ยนออกแล้วเนาะรั่วทั้ง3รูครับตู้แอร์ ก็ไม่รู้เพราะสาเหตุอะไรอาจจะเก่าก็ได้ครับเพราะว่ามัน น่าจะ10 ปีได้แล้วล่ะ ตู้แอร์นะ วันนี้ก็รอครับรอเวลาสักนิดนึงครับผมรอให้อึ่ง ละลายอึ่งกับ ละลายน้ำแข็งอยู่แช่น้ำละลายน้ำแข็งอยู่ ได้มากิโลหนึ่งโลละ150 บาทครับจากเมืองกาญครับคือ มาถึงมันก็ เรียบร้อยแล้วมันก็ไปหวันแล้ว ก็เลยเอาเข้าฟิตไว้ ตัวสดก็มีครับจะไม่เอาขี้เกียจมาเนาะมันขี้เกียจมาฆ่ามันเนาะขี้เกียจมาขังไว้ยังไงก็เข้าฟิตอยู่แล้ว ก็โอเคครับไปเมื่อคืน150 บาทถือว่าถูกมากถูกจริงๆครับ150 บาทนี่ หาที่ไหนไม่ได้แล้ว แพงกว่ากบ30 บาท วันนั้นซื้อกบมา3 ตัวครึ่งกิโล3 ตัว60 บาทตัวละ20 บาท ปนกบไปแล้วตำน้ำพริกครับไปตัวแล้วก็เหลือว่าจะผัด ก็พอดีได้อึ่งมาก่อนวันนี้ต้มอึ่งก่อนเนาะก็ฟิตไว้นะแข็งโป๊กปลาก็แข็ง เมื่อกี้ออกไปข้างนอกไปเด็ด ยอดมะขามเนาะเก็บยอดมะขาม ยนก็ถามเอาไก่ไหม จะเอาไก่ให้ตัวหนึ่งบอกโอ้ไม่เอา เมื่อคืนก็กินไก่แล้วในตู้ก็ยังเหลือครับเมื่อคืนก็อบไก่เนาะ วันนี้นกกระยา นกกระสา เรียบเลยครับน่าจะทำรังมีลูกหรือบินกันให้ว่อนเลยวันนี้นะคุกคักคุกกักกันเลยเดี๋ยวมีโอกาสว่างๆเดี๋ยวปีนต้นไม้ ถ่ายให้ดูครับรออีกสักพักหนึ่งครับดูก่อนครับว่า จะยังไงเนาะ ครับก็ น้ำกำลังจะเดือดครับ เดี๋ยวจะเอาอึ่งลงนะอึ่งก็ลวกน้ำครับขูดเมือกออกนิดนึงครับผมได้นิดเดียว ใส่ข้างในกับเครื่องเราก็ ตะไคร้ครับ โอ้ยังไม่เห็น ตะไคร้ใบมะขาม แล้วก็ข่ากระเทียมครับ แล้วก็มีกะเพรานิดนึง
เออนี่ก็เดี๋ยวต้องไป
ฮะ ไปเถอะ
น้ำขิงเออหนูก็ไปรถไปน้องคุณยายไปไหน
ยายไปร้านพิการ เดี๋ยวอึ่งลงนะครับ เอาน้องไปด้วย กับมืดไม่ใช่เหรอ ไปกับใครอ่ะ สำหรับอึ่งเราก็ลวกแล้วครับใส่ลงไปเลยเนาะ มือหยิบเลยครับผม ก็ขูดเมือกออกได้นิดนึงครับ ใส่ลงไปเลย9ตัวครับทั้งหมดโลหนึ่งได้15ตัวพอดีเลย15ตัวตัวละ10บาทครับ150บาท ถูกมาก ปิดฝาเลยจ้า เยี่ยมชมนิดนึงครับควันขึ้นเต็มเลย ว้า เดือดปุดๆเลย9ตัวครับต้มลงไปเนาะ เหลือไป6ตัวครับตอนแรกว่าจะย่าง ก็เดี๋ยวดูก่อนครับต้มเยอะก็เดี๋ยวกินไม่หมดครับเสียดายของนะ ถ้าอุ่นแล้วมันก็ไม่อร่อยครับต้มอึ่ง เดี๋ยวสักพักค่อยชิมดีกว่า ถ้าเปรี้ยวก็ใบมะขามออกนะใบมะขามกำมะเลอเลย ยอดมะขามอ่อน ว้าย <coughs> เด็ดสุดครับผมจากใบมะขามออกแล้วเนาะเพราะว่า ออกเปรี้ยวๆนิดนึงครับถ้าเพิ่มพริกป่นครับ น้ำปลาคงอร่อยเหาะแต่ก็ต้มไปเคี่ยวไปเรื่อยๆครับผมปลายังเหลือเยอะเนาะ ยังไม่เปื่อยเลยครับผมยังหนายังหยาบอยู่เลย ยังเหนียวเนาะ ไปเลยครับต้มอึ่งครับต้มอึ่ง ครับก็ต้มเราก็ มานี่ครับเดี๋ยวเราน้ำน้อยๆก่อนปล่อยให้น้ำมันขอดกันนิดนึงครับน่าจะเปื่อยแล้วแหละแต่ ขออีกสักพักหนึ่งครับไข่ยังไม่สุกนะไข่ที่แตกมา ยังไม่ไอ้นี่เลยครับ รอสักครู่รอสักครู่ ขูดเมือกมันออกครับก็เลยทำให้ผนังท้องมันบางหรือยังไงเนี่ยโดนน้องโดนอะไรเนาะ เดี๋ยวรดน้ำต้นไม้ก่อนครับ รดน้ำผักก่อน ตอนนี้ก็เกือบ5 โมงเย็นแล้วครับแดดยังร้อนยังจัดยังจ้าอยู่เลยนู่น นี่ <laughs> ตะวัน ลูกสาวเข้ามาไม่น่าจะทันครับเพิ่งจะหุงข้าวแล้วก็จะไปงาน แต่งพี่สาวเพื่อน อยู่ใกล้ๆนี่ครับ ในโรงเรียนนิดนึงนะอยู่แถวสะพานสามตำบลนะครับ ก็ไป เดี๋ยว รดน้ำต้นไม้ รดน้ำผักเช้าครับไม่อยากจะรดแต่วันหรอกแต่ว่าคือ ฉีดถนนฉีดเล่นๆไปเนาะไม่รู้ทำอะไรครับรอหม้อต้มหม้อแกง ก็มีเมนูอีกอย่างหนึ่งก็คือตอนนี้ก็ เอาปลานิล ออกมาแช่น้ำนะครับผม นะปิดเนาะว่าจะทอดครับแล้วก็พริกน้ำปลาครับผมดูว่าเผื่อลูกสาว ตัวเล็กไม่กินคนเล็กไม่กิน ก็มีตัวเลือกให้มันหน่อยนิดนึง เดี๋ยวขึ้นไปทอดครับตอนนี้ก็ปล่อยหม้อต้มไปเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงครับ ภาษาก็ คลอกกัน เดี๋ยวรดน้ำกันครับ ครับตอนนี้ก็ ลูกสาวไม่กินอึ่งครับผมก็เลยมาทอดปลานิลให้นะ ต้มอึ่งเราก็อยู่ตรงนี้แหละ ใน หิวข้าวแล้วครับ ไปทำให้เขากินก่อน เรียบร้อยเลยครับข้าวเย็นลูกสาวครับต้มอึ่งไก่อบเมื่อวานยังไม่หมดเลยตัวเบลเลอร์ครับ2 โลกว่า
อันนี้ต้นหอม
ไม่ใส่เหรอ
ไม่เอา
ชิมยัง
รส
ทอดปลาไม่ชอบชอบกินข้าวต้มปลาทอด
ไม่ค่อยเค็ม
เป็นไง ฮะไม่ค่อยเค็มก็ใส่ซีอิ๊วขาว
ใส่มิกกี้
แม็กกี้ก็ได้
ไม่สปอนเราซื้อเอง
อ๋อแล้วอย่ากินเค็มมาก ชิมดูก่อน โอ้ยคนไม่ทั่วเลย
อ่ะคนก็ได้อ่ะคนต่อ
คนมันทั่วสิ
ตัวละ ใส่ช้อนในกระเป๋า
โอเค ครับก็ ปีนขึ้นบนต้นไม้แล้วครับผมเสร็จทุกอย่างแล้วเนาะแต่เหลืออยากกินข้าวอย่างเดียวลูกสาวก็กินไปแล้วเนาะ ไปแล้วครับนกกระยาง นกกระสา นี่ครับ นี่ก็หนึ่งตัวเยอะครับเยอะเยอะมาอยู่นี่เยอะเลย อยู่ใกล้นี้ก็มี แถวนี้น่าจะเหมาะเลยล่ะ นอนครับกำลังลง ก็ ลงใกล้กันครับ หลายตัวเลยตอนนี้ตอนแรกมา 5-6 ตัวครับ ตอนนี้น่าจะ เป็น20ครับผม ให้ดูนะบินขึ้นบินลงครับอยู่ตรงนู้น ก็หัว เดี๋ยวลองนับดูครับที่เห็นหัวเนาะ อันนี้ไปเห็นก็ไม่ว่ากัน1 2 3 4 5 6 7 7 7 7 ตัว ก็ยังหอบจะปีนต้นไม้ขึ้นมาทำงานแค่นี้หอบปีนต้นไม้แค่นี้หอบครับ ช่วงนี้น้ำหนักเพิ่มมากเลยครับ รู้สึกเอวจะขยายไป2 นิ้ว เดือนกว่า2 เดือนครับ ไม่ได้ทำงานเนาะกินแล้วก็นอนอย่างเดียว8 9เดี๋ยวนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11อันที่มองเห็นนะครับ11ตัวตอนนี้ กระสา เสร็จแล้วกระสาแดงครับผมกระสาแดง ไม่ใช่กระเรียนเนาะขอโทษขออภัยนะครับที่บอกว่าเป็นกระเรียนแต่ก่อนเข้าใจผิดครับผม คือกระสาแดงกับกระเรียนมันจะคล้ายๆกันนิดนึง ในวงนกกระสาครับมันจะมีกระเรียนผสมมานิดนึงเนาะ ก็เนี่ยครับพาปีนขึ้นมาดูเนาะโอ้ ไม่รู้ถ่ายเอาอะไร นี่ มันจะยืดคอขึ้นบนฟ้าครับจึงไว้ปากตั้งตรงดิ่งเลย นี่ครับ กระสาทั้งนั้นเลยครับเห็นหัวแล้ว บินตัดหน้าอันชันครับ เดี๋ยวจะลองหักกิ่งไม้เหมือนไล่มันดูเนาะ อันนี้เผื่อว่ามันจะ ขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวตั้งกล้องนะครับ เอาเท่าไหร่ดี เอาสัก4แล้วกัน โอเค ไม่มีขยับสักตัว เตรียมตัวออกเดินทางได้ มองแล้วครับมันมองมันเห็นแล้วมันเจอแล้ว4-5 ตัวตรงนี้นะมันมองแล้ว ก็ไม่อยากรบกวนครับคืออยากจะให้ดูเฉยๆครับผม1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11น้องเป็นฝูงครับผมไม่มีใครกวนมันเนาะ 11 ตัว ร้อนครับผมไม่มีลมไม่มีอะไรเลยดูที่ป่าไอ้ต้นทุนภาษีนี่ป่าปือมันก็เรียกป่าปือป่าอะไรก็แล้วแต่นะ แต่ชื่อจริงก็คือทูบฤาษี นิ่งเลยครับ นิ่งเลยทูบฤาษี น่าจะร้อนอีกแล้วล่ะคืนนี้ ครับเสียงร้องเขา <laughs> นอนมากหน้าดำหมดเลย แต่ผมไม่ได้ตัดวันนี้วันพุธเนาะวันพุธก็ร้านไม่เปิดครับผมไปวันนั้นที่บอก ร้านมันคน ลูกค้าเยอะก็เลยไม่รอ เดี๋ยวดูพรุ่งนี้เช้าครับว่าจะไปหรือเปล่า ไม่ไปก็ต้องรอนะครับสิ้นเดือนเนาะพี่อูมา เหนียวหัวครับผมน้ำมันไม่ค่อยนี่ครับน้ำแรงใหม่มามันเหนียวเหนียวครับ แต่ผมไปมันก็เหนียวเหมือนเดิม แก้ไม่ได้ครับตอนเช้ายิ่งหนักไปใหญ่เลย อาบน้ำไม่เสร็จเหงื่อออกแล้วเป็นคนที่เหงื่อเยอะด้วยแล้วกินน้ำเยอะเหงื่อเยอะ ก็เริ่มมีปัญหานิดนึงตอนนี้ก็อยู่ข้างบนไม่สูงครับผม4 เมตร 5 เมตรครับ ชิวๆครับ สบายๆนั่งพิงแล้วก็มีที่นั่ง สบายจิ๊บๆเนาะ ไปดูนกกันต่อครับผม ที่นี่ตัวกลางจอนี่คู่ครับผม ยืนอยู่คู่กันเนาะ แล้วก็ถัดไปสายมือประมาณสัก2 เมตร 3 เมตรครับถ้าดูในจอ1 ตัวแล้วก็มาตัวนี้ครับ ตรงหัว กิ่งนี้ครับผมกระจับยิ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 บนั่นก็คือยื่นจะงอยปากขึ้นเหมือนตาตรง แล้วก็หลังตัว2 เมตรครับเหนือขึ้นไปกันนิดนึงครับอยู่กลางจอเลย นะจะบิน เราก็ ค้นหัวตั้งลุบๆแต่ตอนบินเหมือนตัวใหญ่เนาะ แต่ตอนเกาะกิ่งไม้ตอนอยู่กับที่แต่ตัวเล็กนิดเดียว ภาพไม่ค่อยสวยครับ ในจอไม่ค่อยสวยเนาะแต่ข้างนอกสวยมากเลย น่าดูมาก กระน้ำบินผ่าน เอามาดูครับไม่จะรบกวนเขาเนาะให้เขานอนเนาะกลางคืน เย็นแล้วไม่ใช่กลางคืนเย็นแล้ว กระปูด จะแอบมากินไข่เขานั่นบินจ้อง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  โอเคครับผมเดี๋ยวลงไปข้างล่างก่อนเดี๋ยวมากินต้มอึ่งกินข้าวเย็นเดี๋ยวก็ถ่ายดูอีกสักนิดหนึ่งเนาะ เดี๋ยวก็ตัวลาครับคลิปยาวเลยเนาะ เมนูเย็นเหรอ ต้มอึ่งทอดปลา ไก่อบเมื่อคืน แซ่บๆน้ำกันเด้อพี่น้อง
เอาซ้อนผิดอ่ะแม่ เอาเลี้ยงแล้วก็เอาซ้อนมาเป็นผิดอ่ะ
ครับตอนนี้ก็ข้าวอิ่มอะไรเรียบร้อยแล้วเนาะถอดเสื้อครับขออภัย ร้อนครับผมเอามานั่งรับลมอยู่หน้าบ้านนิดนึงหน้าบ้านก็ขึ้นจากเลยเรียบร้อย อันนี้คือที่นอน <laughs> นี่คือที่นอน ผมครอบครับผมนอนข้างหน้าครับไม่ได้นอนในห้อง ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะ2 วันแล้ว กินต้มอึ่งกัน ปีละครั้งครับผมเหมือนทุเรียนนะ ทุเรียน200แต่อึ่งโล150ซื้อได้ที่นี่แต่ที่อื่น300 400ครับ ก็สำหรับที่นี้ก็ได้ขอตัวครับผมพักผ่อนเนาะนอนหลับฝันดีครับผม ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับผมเจอกันคลิปต่อไปเนาะ โชคดีมีความสุขครับผม เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ